ไป ไถนาแล้วก็ให้ แม่ ส่งข้าวเที่ยงแล้วก็มาช้าพอมาถึงก็เห็นกล่องข้าวที่เป็นกระติบข้าวใส่ข้าวเหนียวกล่องน้อยๆกล่องเล็กๆก็โมโหนะครับ ตีแม่จนตาย บรรยากาศร่มรื่นครับมี ต้นไม้ใหญ่ โอ้ โห เต็มเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามากันที่ ธาตุก่องข้าวน้อยนะครับจังหวัดยโสธร มาชมโบราณสถาน แห่งหนึ่งครับของจังหวัดยโสธรที่เป็น แลนด์มาร์คสำคัญเลยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันครับ นี่จะเป็นประวัติความเป็นมาของ พระธาตุตาดทองครับ อยู่ตำบลตาดทองอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร เป็นรูปแบบสถาปัตยกรรม สร้างขึ้น ในพุทธศตวรรษที่ 24 ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนิทานที่ เล่าต่อกันมาคงเคยได้ยินนะครับ เกี่ยวกับ ธาตุก่องข้าวน้อยฆ่าแม่ แล้วก็สร้างธาตุตรงนี้ขึ้นมานะครับ สมัยเด็กๆตอนที่ เรียนลูกเสือก็จะ เวลากลางคืน ผู้กำกับจะมา เล่านิทานนะครับก็จะเล่านิทานเรื่องเกี่ยวกับ กองข้าวน้อยฆ่าแม่นี่แหละ จำได้เลยตอนเด็กๆ เกี่ยวกับ ไอ้ทองเนาะ ไป ไถนาประมาณนี้จำได้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ให้ แม่ ส่งข้าวเที่ยง แล้วก็มาช้า พอมาถึงก็เห็น กล่องข้าว ที่เป็นกระติบข้าวใส่ข้าวเหนียวกล่องน้อยๆกล่องเล็กๆก็โมโหนะครับ แล้วก็ ตีแม่จนตาย พอ เปิดข้าว เปิดกระติบข้าวก็ กินข้าวด้วยความหิว นะถึงกระติบข้าวจะเล็กแต่ก็อัดแน่นไปด้วยข้าวที่อยู่ข้างในนะครับ เป็นบริเวณโดยรอบนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนา ครับ บรรยากาศยามเย็นครับวันนี้จะให้ดูทุ่งนานู่น ลมเย็นสบายนะครับ มีนก บินด้วย ก็เข้ามาจาก ถนน เส้นใหญ่นะครับเส้นหลักก็แป๊บเดียวครับ น่าจะกิโลเดียว ก็ถึงแล้วครับ พระธาตุ ก่องข้าวน้อยธาตุก่องข้าวน้อย บริเวณโดยรอบก็จะมี โบราณวัตถุนะโบราณสถานเนาะเป็น แกะสลักนะครับแบบนี้เป็นหินแกะสลัก ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับเป็นร่องรอยเก่าๆ วันนี้ได้ถือโอกาสแวะเข้ามาครับ พามาชม กะว่าจะเข้ามาหลายรอบแล้วขับรถผ่านนะครับแต่ก็ไม่ได้เข้ามาสักที ก็มีอีกหลายสถานที่นะครับที่ เดี๋ยวว่างๆจะพาไปชมนะครับ แลนด์มาร์คของจังหวัดยโสธร วันนี้พามาชม ธาตุก่องข้าวน้อยก่อนนะครับ ตรงฐานก็จะมี น่าจะ ประชาชนทั่วไปเนาะเอามาถวายนะครับเป็น รูปปั้นควายรูปปั้น ไก่เนาะ ควายก็น่าจะเกี่ยวข้องกับนิทานนะครับที่ไถนา ก็เลยเอาควายมาถวาย บรรยากาศร่มรื่นครับมี ต้นไม้ใหญ่ ผมมาในช่วงตอนเย็นด้วยนะครับก็เลยดูร่มรื่น แดดไม่แรง รอบข้างก็จะเป็น บ้านนะครับเป็นหลายหลังคาเรือนครับแถวนี้ ก็ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาชมได้นะครับ ธาตุก่องข้าวน้อย มีเครื่องจักสานส่วนมากอันนี้ น้อยๆเล็กๆน่ารักดี ของข้าวน้อย ส่วนมากก็จะเป็นสินค้าทำมือจากชาวบ้านนะฮะ บริเวณด้านหน้าก็มี สระน้ำขนาดใหญ่นะครับ แม่ค้าบอกว่ามีปลา เราก็เลยซื้อ อาหารปลามา จะมาให้อาหารปลานะครับ เป็นสระหนองน้ำขนาดใหญ่เป็นสวนสาธารณะนะครับด้านหน้า ตกแต่งสวยงามมากครับสะอาดตา บรรยากาศร่มรื่น มีห้องน้ำห้องท่า พร้อม โอ้ยดูน้ำ ปลาตัวใหญ่ มีศาลาตรงนี้ด้วยนะครับ จุดพักผ่อนเนาะ ใครมาก็มาให้อาหารปลาได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าจะมีปลา มันเงียบเหรอ ฝั่งนู้นเห็นมี คลื่นน้ำอยู่นะ เดี๋ยวมันก็มา โอ้ปลาดุกเนาะตัวใหญ่ นี่ ดี มันอิ่มแล้วมั้ง นี่ตัวใหญ่ ใหญ่ๆโอ้ มันพอ เห็นเพื่อนมามันก็จะตามกันมา บรรยากาศเย็นๆครับวันนี้ที่ท่าก่องข้าวน้อย โอ้ โห เต็มเลย โอ้เปียกหมดเลยนี่ <laughs> โอ้ แรงมาก เมื่อกี้ยังพูดเลยว่าไม่เห็นมี พอมันมาเนี่ยโอ้ มีตัวใหญ่ๆเลยอ่ะ โชว์ สาดน้ำใส่เราด้วย โอ้ย มาแล้วมาแล้ว โอ้ ไปฝั่งอื่นบ้างไหม ฝั่งศาลาบ้างไปทางนู้น เอา มีแต่ตัวใหญ่ๆ เลี้ยงไว้นะตรงนี้นะครับ ด้านหน้า เอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ยมาเต็มเลยทีนี้ อ๋อฮะ ดีใจ บรรยากาศยามเย็นที่ ท่าก่องข้าวน้อย จังหวัดยโสธรครับ เพื่อนๆแวะมาเที่ยวแวะมาชมได้นะครับ บรรยากาศดีมากเลย ผ่านไปผ่านมา ถ้า มาจาก ตัวเมืองยโสธรก็ อยู่ด้าน ซ้ายมือครับออกมาจากตัวเมือง ไม่กี่กิโลครับ ไปทางเส้นไปจังหวัดอุบลนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาแป๊บเดียวช่วง กิโล น่าจะกิโลเดียวนะก็ถึงนะครับ หาง่ายครับ บรรยากาศสวยงาม รอบพื้นที่ บริเวณหมดแล้ว มีข้าวของ วางขาย ก็อุดหนุนชาวบ้านนะครับ ส่วนมากจะเป็นสินค้า หัตถกรรมเครื่องมือจักสานแบบนี้นะครับ ของกล่องข้าวเนาะ กล่องข้าวก็คือกล่องข้าวนั่นแหละนะ มันเป็นถ้าภาษาไทยก็น่าจะ กระติบข้าว ที่เอาไว้ ใส่ข้าวเหนียวนะเป็น อะไรล่ะ เป็น ของประจำบ้านนะของ คนอีสานนะครับเพราะว่าคนอีสานก็กินข้าวเหนียว ก็ต้องมี อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเก็บ รักษาอุณหภูมิของข้าวเหนียวเนาะให้ มีความร้อน สำหรับวันนี้ก็พามาชม ธาตุก่องข้าวน้อยนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับครั้งหน้าว่าจะพากันไป ชมไปเที่ยวกิจกรรมอะไรนะครับแล้วพบกันครับกับออ้น Channel นะครับอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ